สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสี่ นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ คันนี้เช็คทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ขับไกลมาจากนู่นเลยครับ เชียงใหม่มากรุงเทพนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่พุทธมณฑลสาย สอง นะครับ สวยหาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า พิจารณาได้เลยครับ สภาพดีครับ เน้นเอาไปใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมกับ Altis หนึ่งจุดแปด Auto นะครับ ลองเช็คและชมดูได้ครับ ตัวนี้มีม่านหลังครับ แล้วก็ภายในกว้างขวางนั่งสบายเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน คันนี้ใช้น้อยมากครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ใช้ไปประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับ Altis ที่เรารู้จักกันดีว่าอึดทนใช้งานได้คุ้มแน่นอนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ภายในก็ยังดูใหม่ครับ ขอย้ำนะครับ รถยังไม่ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวไปขัดเคลือบทำความสะอาด ก็จะเงามีออร่ามากกว่าขึ้นกว่านี้นะครับ ก็นำมาฝากสมาชิกก่อนนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหาตัวนี้นะครับ ให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ สวยสมบูรณ์ใช้น้อยสำหรับ Altis วิ่งแสนเจ็ดนี่สุดๆแล้วครับ ไซส์น้อยมากๆครับ ลองเช็คและชมคำนวณดูได้ครับ ต่อปีวิ่งกี่กิโลนะครับ นี่นะครับ ก็พอจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่หา หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ใช้งานอึดทนใช้กันยาวๆใช้สบายครับ อะไหล่เยอะดูแลไม่ยากครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านรับประกัน รถไม่หายเงินอยู่ครบแน่นอนนะครับ มัดจำได้มัดจำนะครับ ถ้าไม่มัดจำก็จะเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ ขอย้ำรถสวยนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดยังสวยได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าทำความสะอาดแล้วรับรองเลยว่าถูกตาต้องใจแน่นอน ใครอยู่ใกล้ก็ได้เปรียบหน่อยครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ แต่สำหรับผมยืนยันแล้วว่ารถสวยนะครับ เช็คแล้วหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อ ซึ่งถ้าใครติดตามช่องนี้นะครับ ผมจะรายงานตรงแล้วก็ชี้ชัดได้เลยครับ ท่านดูจากรูปก็ได้ครับ ว่าถ่ายมาประมาณนี้ โดยรวมแล้วถ้าทำความสะอาดจะเป็นประมาณไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ทดลองขับไกลมานู่นนะครับ เชียงใหม่มากรุงเทพนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังเล็งหาตัวนี้และรุ่นนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ลองพิจารณาตรวจสอบดูได้ครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครับ นี่ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร ไมล์แท้นะครับ เช็คให้เรียบร้อย ของเหลวก็จะเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ท่านซื้อไปขับได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องไปแวะเก็บงานตรงไหนนะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ สวยมากครับ ต้องบอกเลยว่าฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับ ในราคาแสนกลางๆได้ Altis รุ่นนี้ คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า เช็คและพิจารณานะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอคร่าวๆนะครับ การตัดสินใจสมาชิกทำหน้าที่นั้นนะครับผมทำหน้าที่ชี้เป้าครับ ประมาณนี้ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้ความกรุณาเข้ามาติดตามและรับชมรวมถึงให้การดูโฆษณาให้กับผมด้วยนะครับ ผมก็พอได้ค่าข้าวค่าอาหารนะครับ ถือเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปนะครับสำหรับคันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับ ต้องเรียกว่าคันนี้ดีงามมากๆนะครับ สวยเนียนตาใช้ได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ขัดเคลือบให้แวบเลยนะครับ รับประกันใช้จริงได้แน่นอน รับประกันการโอนนะครับ ซื้อทางไกลก็โอนที่จังหวัดของท่านได้เลยนะครับ ถ้าโอนไม่ได้เราซื้อคืนเก็บคืนนะครับ แถมเงินค่าเสียเวลาให้อีกต่างหากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้สวยๆ เดิมบางโรงงาน ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า สภาพนี่ตีให้หนึ่งในร้อยได้นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดรับรองเงาวับสวยงามแน่นอนนะครับ กับ Altis ปี สองพันสี่ หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ เรียกว่าท่านชอบรีบโทรรีบตัดสินใจครับ สวยจริงๆ คันนี้ขอบคุณครับ